สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมเข้าสู่คลิป VR TH Game นะครับ เปลี่ยน skin แป๊บโอ้ย ขอเปลี่ยน skin แป๊บหนึ่งนะครับ ก็นะครับ ก็ใช้กล้อง
เจอแอปอะไรแบบนี้
แอปอุบาชาติกรรม ก็ขออภัยด้วยเนี่ย โอเค
อ๋อ
โอเค เอานี้ลงมาได้เรียบร้อย นั่น เอออันไหนดี อันนี้ดี โอ้ยมัน อ๋อ ใช่ โอเคครับ นั่นคือ skin ครับ ศูนย์จุดศูนย์ผมจะทิ้งลิงก์ไว้สัก หนึ่งลิงก์ก็พอครับ จบไหมโอเค ก็ผมทิ้งลิงก์คลิปที่แล้ว อันนี้ผมแค่จะมารีวิวเล่นครับ แก้เบื่อ เล่นแก้เบื่อ แก้เบื่อ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มนะครับ เดี๋ยวรู้ว่ามันเอาปลาเยี่ยน มันมีนี่เพิ่มเข้ามา เหล็กเนาะเหล็กเหล็กเหล็ก
แหลกบ้างไหมพี่
ไม่ไม่ไม่มาก เหล็กใช้ได้เลย เฮ้ยก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ โอ้โห
Ba-ba-da-ba-ba-ba.